มันต้องมียี่สิบด้วยหัน
สองสี่หกเจ็ดจะใส่อีกร้อยหนึ่ง
เสียอีกสาม
ไม่รู้ค่ะเอามาแค่สองร้อย
ใครจะอีกสอง ผู้ใดเสียอีกสาม
สวเอามาอีกสอง
หกห้าสองน้ำ
เก้าร้อย
เจ้าได้สิบแปดบ่
เออ
สิบแปดขาดสามร้อย
เดี๋ยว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 
รถไหมน่ะเพิ่นปล่อยพันเอ็ดเนี่ยหมูไอ้ปุ้ยกับหก
กักหกห้าหกร้อยเสียเก้าหกห้าสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เออ
มันก็เสียหกเจ้าคือสิบแปด
เดี๋ยวกูเต็งสามร้อยไหมเต็งหาไหม
เต็งมีสองร้อยสวหยิบมา
สาม สาม
ถึงแล้วนายกันผิดมีสองคนพระเจ้ากับปุ๋ย
เงินกูมีสามเออพี่อยู่พี่โอ้ยตาย
นี่กล้องเด้อบอกให้เด้อ
ผมเอาร้อยหนึ่งให้ปุ๋ยสองร้อย
สวหยิบมาให้ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่พ่อหนึ่งว่ามาจะเศร้าละ
โอ้ยเต็งสามร้อยบ่แม่เต็งก็ได้
ปล่อยเขาเถียงกันอยู่ได้
ก็เปิดกล่องก็ได้
ไม่ใช่เอาให้สองเอานิดหนึ่งลืม
สวนี่
ใครจะแลกใครจะแลก
ลืมจำใจได้ไหม
โอ้
โกงว่ะสว
เงินหายอยู่ตรงนี้เองไม่น่าเมื่อวานที่หายบ่อย
นั่นเอาอีกแล้ว
รับกินนี่
ผมเอาไปใช้ตั้มเดียวร้อยหนึ่ง
รับแล้วก็หยิบไว้เงียบกิ๊บ
อืม
หาย
ไปหา
อืม
สู้เขาไม่ได้หรอก จะให้แต่ไปเป็นเจ้ามือบ้าไงขนาดเล่นอยู่นี่ยังตายแอดแลดจะไปเล่นกับเซียนฮะไม่เล่นอยู่บ้านยายสนนะแม่
มามา
บ้างไงนะ
ใครให้ไปเป็นยายน้อยโทรบอกให้ไปเป็นเจ้ามือ
บ้านยายสน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เล่นอยู่นี่เล่น
เล่นสองสองเอาขึ้นมาสองเลยครับ
เล่าได้เด่นมันวะ
เออได้เด่น
สี่เต็งนี่สี่เงินมันนี่หก
เอาขึ้นไปลงทุนไป
คนมันมีซี่แล้วเขาขึ้นมาสอง
เจ้าได้เรียนเจ้าได้เรียนแล้ว
ขึ้นมาให้
เจ้าได้เรียนแล้วไอ้เที่ยว
เขาเล่นลูกใส่คุณคุณ
เอาเปิด
สามสามเดียวเลย
แทงผาไหม
อ่าเลยเหรอ
สู้เขาไม่ได้ค่ะ
ผมไหลลงตำร้อยหนึ่ง
พี่โห
หนึ่ง
เอาเต็งต่ำสองร้อยต่ำสาม
โอ้ยพอดบ่ไหวเลย
เฮ้ยบ่ต้องเต็งสามร้อยแล้ว
เต็งสองตัวลอยหนึ่งบอกปุ๋ย
จ้า
อ๋อ
สามเต็งครับ
เพิ่นละ
มีกล่องเด้อ
แล้วก็เต็งห้าร้อยหนึ่งโอเค
สามบ่สามแล้วกูบ่นี่สามสองตัวมันมากูเต็งสามหาสามอีกบ่นี่
ขาดขาด
เสียหลายนะเนาะ
เนื้อทอง
เสียหก
เต็งสี่ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งที่กัน
สามห้าร้อยหมูทำไมหนูโดนหนักเลย
ตัวผมใบหนึ่งเด้อตัวจ่ายเท่าไหร่ตอนหกใบโอเคผมเอามาใบหนึ่งเด้อของผมใบหนึ่ง
เสียพันสอง
เก้าร้อย
ผู้ใดกลางของตามไปสี่ร้อย
เต็งต่ำผม
เจ้าได้ห้าร้อยไปแล้ว
อยู่นี่ค่ะ เต็งโต๊ด
โอ้ยหยิบสามตำ
เอา
ตามตาม
เอาไปเอาไปสี่ห้าร้อยให้เจ้า
หยิบสามตำมาหน่อย
อ่า
เสียพันสอง
เต็งโต๊ดเต็ง
อ่าเต็งต่ำเด้อนี่เด้อ
โต๊ด เต็งต่ำสอง
ขาดคนเลย
จ่ายสามต่ำ
เอานี่มาสี่ร้อยมันก็ได้พันคนท่อนสองเลยเสียแปดแล้วก็ยัง
ไหนท่านเอาขึ้น
โอ้ไป
ของตามนี่ก็เสียพันสองเขาสามมานี่
โอเค
ขึ้น
เสียแปดก็เสียแปดแล้ว
โอเคไปครบ
ขึ้นในหกร้อยตัวนี้
เสียหก
เดี๋ยวหก
เดี๋ยว
คิวมากักสาม
ขึ้นหกร้อยแล้วตัวนี้เด้อ นี่ครบยังจะได้อีกหกวะ
บอเลยอีกพันหนึ่ง
แปดร้อย
แปดร้อยนี่ครบแล้วแต่ว่าเหลือได้อีกพันหนึ่ง
เลือเสียจักบาท
เสียพันหนึ่ง
อันนี้ตัวเต็งสามคอย
ผมเสียพันหนึ่งเลย
เออ
พัน
งบไหมเนาะ
อีกหกอีกหก
ฟังก่อนเดินนี่เต็งสาม
เอาหก
ถ้าบ้านแกมีเต็งไหม
กับหาตำ
มี
เต็งสามเดี๋ยวพันสองแล้วโยกตัวนี้อีกได้อีกเก้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวนี้อีกหกเขาลงตัวตัวนี้
ฟังมันครบไป
ลงตัวอีกพันหนึ่งเนาะ
ไม่เผื่อเผื่อมีใครปล่อยออกมาต้องหนูจะเอาไง
บอกเอาไอ้ส่งไปไล่เงินให้เขาอีกเขาบอกเอาบไล่ให้เขาอีกอะ
มาในแม่ล่ะ
ยากอีก
พี่พี่ไม่ต้องหยิบให้หนูนะ พี่หยิบมาดูหนูดิ
พี่โดนเยอะกว่าเมื่อกี้นี่ขาดเลย
ถอน
ต้องกันครับไอ้มิงตัวนี้คอย
เอางั้นหรอบ่
ผู้กำกับมาพี่
ว่าหันถือกันมาสองพันเดี๋ยวตาทิศเรา
ผู้กำกับมารอกัน
เออ
ผู้กำกับมาเดี๋ยวมือส่งเดี๋ยวสามพันแล้ว
เขย่าแล้วเหรอเจ้า
เขย่าแล้ว
มันในวัน
เอาห้าสองหนึ่งนี่โต๊ะสามสาม
ก็สู้กันนั่งซื้อ
เป็นสั่งเลยเนาะ
มันจะขึ้นว่าผมไหลลงต่ำร้อยหนึ่งลืม
โอ้โหเลยเต็งสามร้อยเนาะ
เดี๋ยวจะเขียนนะเงินไงเขาแต่ครับก่อน
เนี่ยเจียวดอกเดียวเว้ย
ใส่สุด
สามสองเทีย
สามคนก่อนมาที่ใด
สองเทียสองพันกว่าเลย
สามสาม
สามคนมาเสียงไฟ
อยากกินหกเดียวเลยนี่
ไปหมูจะได้กงจงลงผุด
เสียแปดพันหมดเลยนี่แต่ว่าบ่ได้เสียช่วงนี้
สี่ร้อยเนาะมาสองร้อยนะมาสองร้อยมาสองร้อย
อยู่นั่นก็เลยคนละเปีย
ก็เพียงที่บ่
เอากั๊กให้หน่อยสี่ร้อยเนี่ยเอามานี่
ไปเปิดปะไปยี่เลยเออเอามาให้เลยเด้
ห้าตาม
เขามาให้เลยเด้
ห้าแปดแล้วห้าตาม
อะไรก็
เดี๋ยววัดดวงเนี่ยเอาห้าตามมาพาปากให้อายได้เลย
สองใบได้
เอาไปเส
มาพาปาก
หกตำสองใบเลยบ่
เราไม่ได้เล่น
แตะก่อนมือหนึ่งเหลืออยู่สองพันหนึ่ง
เอากั๊กกับหนูหยิบจะไหลลง
เอาอีดี
เดี๋ยวตำบ่
เมียเงินมาสองหมื่นแล้วไหม
ไหลลงไปแล้ว
ไอ้เสียย้อนบอกไอ้หกห้าสองหกห้าสองอยู่สี่เปิดอ่ะ
มาขาหาคนแล้วบัดนี้หาตำเอาบัดนี้
เอาหาสอง
ตำเอา
เกียร์ในห้อง
เหมือนเดิมนะ
หาสองเต็งหา
หาตำไปไหน
หกหาเด้อบ่หั่น
เออหกหาหก
เออ
นี่หกร้อย
จ่ายค่ะ
บ่ได้หกร้อยเลย
เอามาพาเขาว่าออกตั้มกับตั้ม
เต็งหาคอยใส่โอเคเต็งหา
เอาหาตั้มไปมา
เต็งหาคอยได้
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นใจ
หกร้อย
เอาเอาสันเอาเอา
เพิ่นใจอยู่
ผมเอาตำมาหาหกผมเสียสองร้อยเนาะนั่นวะ
อะไรวะเสียหลายบาท
หาสองได้หรอบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ไปไปออก
พร้อมเพย์ค่ะ
เป็นจังไดเจ้าอยู่เที่ยง
เสียสี่ร้อย
ลูกคอยสิ
ใช่ใช่กำลัง
สามเปิดเปิดแล้วสามพัน
มันจะได้รู้ที่อยู่
เจ็ดศูนย์สาม
สามพันสามตา
ดีนะแกไม่เอาห้าสอง
เออ นี่ก็คาราเบลเอากักกันถือ
ถ้าแกเอาห้าสองอีกดู
ไป
เว้ย
วางหันสาม
สามเนี่ย
ห้าสอง
เล่เอาไปติดหกสาม
เลขบัญชีไม่ถูกต้อง
เจ็ดศูนย์สาม
แปดร้อยไอ้ก่อน
เอามาสี่ร้อย
เจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์สี่สี่
เต็งสามเลย
เฮ้ยนี่มันทีทีบีธนาคารอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนซ่าเอามานี่เดี๋ยวเอามาลงทั้งสาม
เล่
เจ็ดศูนย์สาม
สามบ่
บ่
มาไอ้มา
บ้านบ้านเด้อน้องเด้อ
ได้เสมอผมเล่นให้ได้ทุกคนนั่นแหละ
สามสามไม่หกสาม
ห้าหก
ไกลสอน
สูงเฮ้ยหกสี่ดีกว่าเว้ย
ไปแล้วค่ะ
หกสี่อืมหกสี่
เสีย
หกสี่เด้อติงหก
สามพัน
เสียกี่บาทเสียหลายหรอ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่า
แปดพันแล้วเหรอ
แกแล้ว
แค่แค่ทอง
โต๊ด
หกไปสามตั้ง
สี่ร้อย
โต๊ดสองเต็งสามแล้วแม่แม่ครับ
เอาจะได้เหรอเอาเอา
ไม่รู้หนูเสียแค่
ใครเก็บ
นี่พ่อ
ตาก่อนใครเก็บตังค์เกิน
สองร้อยวะ
แมน
เอออยู่นี่บ่มีผู้ใดว่าของเขา
ก็เรียกว่าอยู่นี่
นั่นนั่น
เอาก็บ่มีคนถามเนาะเขาก็บ่ได้เอาเด้
นี่เหรอเงินให้เงิน
ถือว่าบ่น่าเกลียด
วัดเนี่ยนี่เหรอ
เรายอมรับถือว่าบ่น่าเกลียด
เออผมก็ยอมรับอยู่เด้ล่ะบ่มีคนถามเนาะ
เห็นอยู่บอนึกว่ามันอยู่ข้างนอก
ก็จะรู้แล้ว
ข้างในว่าข้างใน
พี่
นึกว่าทางในแบ่ง
สามเดียวนั่น
ตังขาด
นึกว่าทางในแบ่งกัน
สามบัดนี้สามตามต้นบัดนี้
เขียนได้ปะ
ขาดร้อยค่ะ
แปด
อ้าวกักหกสาม
ร้อยหนึ่ง
ไม่อันนี้ทอนของพี่เขามาเมื่อกี้สี่ร้อย
สองพันสองพันต้น
จะมือสี่ร้อยเด้อ
แบ่งพันนะ
สี่
แบ่งพันก็ร้อยเดียวพ่อ
พันสองสองพันสองร้อยมีสี่สิบบาท
สี่ร้อยทอนหนึ่งถูกไหม
เอาเด้อของข่อยจ่าย
เพราะว่าแบ่งแบ่งพันโยนลงไปอัน
ข่อยเสียสี่ร้อยไปหาตำข่อยเสียสี่ร้อย
ไฮโลออกอะไรอ่ะ
จังซี่บ่
แมนแมน
ก็ได้สองพันสี่สิบบาทตัวต้นนี่ไหน
เอาสี่สิบบาทเพื่อมีดอกไว้นั่น
ตัวนี้สอง
เออไปเออ
นี่อย่างสี่สิบบาทกับนี้
ตามตามไปยี่
สองพันนะ
ไปรู้แล้ววัด
เอาขึ้นมาสามร้อยป่ะนี่
สองร้อยบ่เกิน
โอ้ยบ่ท่วงแล้ว
มันคือบ่
ก็เสือแล้วเนาะ
มันคือบ่คืนเพราะวางเงินอยู่ข้างนอก
บ่หันกลับมาหรอกว่าสิ
ไม่ติวขอแป้งทานหน่อยรับกินเสียสามพันไปเดินเงินเอาละไม่ไหวแล้ว
ใครเจ้ากักสามตำให้ยักกันสิไปหาตำหกตำ
โมไหลลงให้หน่อยสี่ร้อย
เออเออ
ไม่ใช่ ไหลไปห้าสี่
โอ้ไหลไปไหน
ห้าสี่
เนี่ยนะ
อ่ะ
มันไหลไหลลงยังไงฮะไหลลงห้าสี่พอเราลงต่ำบอกได้เล่น
ไหลลงห้าสี่นะ
เออ ได้เล่น เอาห้าต่ำไปห้าสี่ไม่ใช่ไหลลง
เออ นั่นแหละ
โอ้ตาย
นี่แหละก็ครบ
เล่นเดินสายเป็นเจ้าก็เป็นเจ้าแล้วยังจะมาไหลไหลลงห้าสี่
ไม่ได้มืออาชีพเนาะ
ได้เล่น
นำหาหมูหอดใส่
เต็งหา
ก็ได้คอยลูกสาวเขาก็ขึ้นรอบเขาแล้วมาคอยรูดก็เศร้าแล้ว
หาสามลมหายเนี่ย
หาสามลมหา
ตอนสะท้อน
ดินแดงหนึ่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 งสองเอา
ลมหาแล้วนี่
มามา
ชก
ลมหาบดบนนี่
โอ้ยเอามาป่าเนี่ย
ตำร้อย
เปิดแน่มี
บ่มีผู้ใดกักบอกอื่นอีกบอกแปลกๆไหม
ไม่ติวเอาห้าสี่
สี่สองไปสันแม็กคือบ่พากันกัก
ยี่ยังดิ
บ่มี
มันก็บ่กัก
เอามาละ
ตลาดเรามักหา
โอ้โดนสี่แล้วเอาไหลลงก็ได้เงินเราไปห้าสี่
บ้า
ไปนี้นี่หนูจะเดินเล่นก็หนูเสีย เยอะแล้ว
บ่คือบ่คือกันเลย
ของผม
ไอ้พัดเก็บขาดกับสองร้อย
ผมสามร้อย
แกได้กี่บาทประมาณนี้
เก็บขาดกับสองเขาไปตั้มมาขาด
พันสี่ไหม
เอาหาเดี๋ยวพันสี่
ครบแล้วเนี่ยพันสี่
ไหลลงห้าสี่
ใช่เปล่าอ้าวถ้าใช่ ถ้าใช่แสดงว่าครบ เขาผ่าโอ้ยเมื่อยนะไม่รู้โอ้ยเมื่อยนะ
ไหลลงห้าสี่ไหลลงต่ำไปแล้วบอกไม่ใช่ไหลลงห้าสี่
มันไหลขึ้น
โอ้ไหลขึ้น
เขาเขาไหลขึ้น
รีบพูดรีบพูดไงแล้วโดนเขาจริงๆนะสี่ร้อย
ห้าสามอาวุธสามต่ำอาวุธต่ำเดียวเป็นต่
ด้วยด้วยสอง
ำไป
เอาหาสามมาใส่สามตำดูแกโตอีกจักรอบมึงดู
ตำสี่ร้อย
อุ่นไม่ใหญ่สองร้อย
อืม
ยักไปโลดแล้วเขาก็ยักยักไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็ยัก
เออ
สวนไปเลยแล้วเขาก็ยัก
บอกหมูยังโยงยังจะมาพักตามมันซื้อ
โอ้ยหกตาม
จะมาหาจะก็ไปใส่บุญก็สิสวนก็สิยักเข้า
ไหลต่ำลงมาเลย
มีหกกว่า
สามตั้มหกตาเลยที่ให้หมดเลยตีมันหกพัน
เออ
สิบเอ็ดโอ้โหว่าตั้งใจ
อีกพันหนึ่งใส่พันหนึ่งของตำรวจบ้างเนี่ย
นะผมพี่
ไม่ใช่ฉันเสียอีกสองร้อยด้วยฉันเสียอีกสองร้อยด้วย เอาห้าต่ำใคร
ที่พร้อมกันเลย
เมื่อกี้ไหลลงห้าสี่ก็ไม่ได้
เอาห้าสามใคร
จะได้ตัวไหนลุงหา
เอาทอนร้อยหนึ่ง
ไม่ได้อะไรเรามาเล่นต่ำกว่าเขาไปเอาทางนั้นมานี่
โอ้ยเสียกี่บาทแล้วเนี่ย
เสีย
สองพันเขาก็เสียแปดร้อยแล้ว
บอมแล้วจำไว้แล้วบัด
เสียตัวไหนเนี่ย
จำไม่ได้ละบัด
อะไรไหน
จำจำไม่ได้ละบัด
ชีวิตหมอเนี่ยนะ
หาสามก็
เปรียบได้จำได้
หกร้อยแล้ว
โอเคให้เพี้ยนนี่คือ
ถึงต่ำอีกสองร้อยก็ดีเลย
ไม่ค่อยไปอยู่ฟังคุณดีกว่าวะ
เนี่ยไปไปก่อน
มามา
ตายตาย
ตอนนี้ประมาณนี่ข่อยเมื่อชั่วโมงนะพี่ผมว่านี่กับเก้าพันนี่เฝ้าเขาเริ่มสามร้อยสาม
เงินก็หายแล้วนั่งเสื้ออยู่
เขาไปดิ
บ่คือไปแต่บ่บ่ตีเสริมแล้ว
เฮ้ยสี่สองเนี่ยนะเอาจ้างร้อยหนึ่งเอา
จะมากอย่าง
บ่มีเหลือไปเอามาหาที่แตก
เขาได้มากักสามตำแหม่จ้างร้อยหนึ่งกับสี่สองอ่ะ
ถึงกันจังเลยวะ
เจ้ามักสามบ่
เออเขาก็จะ
เอาไปที่สามเลยนี่
มามามา
ที่สามเด้อ
บอบอสี่สามตำเลย
อ่ะพาปากเด้อ
จะจ้างคอย
คนละโต
นี่ยิ่งแดงด้วยนี่ยิ่งแดง
แจ้งก็ถึง
สองร้อย
สูสามตำเลย
คนละโตตัวนี้เล่น
สามเลย
อ้าวอันนี้เปลี่ยนกันใช้แล้วไงอ๋อเปลี่ยนกันใช้แล้ว
เออพอ
เออใส่บุญเด้อ
ไปเออ
ไปมอมหน้าเราเดี๋ยว
ฮะ
ก็จะไหล
ผมว่าพาที่
ไหลไม่ทัน
นั่นทำไมแกไม่พา
เอานั่น
เออให้มันถึงถึงเนี่ยบอกว่า
ว่าจ้าง
ถึงจะปาก
ร้อย
ตามรอยหนึง
สองร้อย
เสียงต่ำร้อยหนึงข่อยมาเด้อเสียงต่ำอยู่นี่ร้อยหนึงเสียงต่ำข่อยมาเด้อร้อยหนึง
เจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวพันเอ็ด
อันนี้จ่ายแล้วค่ะ
นี่ถึงตำค่อย
ใส่เลยพี่เอาเลย
พันสองเลย
ปล่อยพันสองเราเราผู้เดียวไหม
อันนี้อันนี้ตัวผ้านะครับด้วยนี่ตัวผ้าพวกนี้สมมุติเจ็ดร้อย
หกตั้มนี่
เจ็ดร้อยมาให้
อ่าใบเดียวไหมผมเนี่ย
เอานี่ของไอ้ก่อนนะเป็นคนอยู่นี่
ใบเดียว
ให้ถึงเนี่ยถอดมาได้ถึงจากบาท
เอาผู้ใดได้เงินเกินมัน
แม่สี่ร้อย
แต่สี่ร้อยก็ได้พันกัน
อ๋อ
สี่ร้อยได้พัน
หนูคิดว่าหนูจะไปทอนให้อีกร้อยหนึ่ง
อันนี้ก็คิดว่าได้เก้าร้อยเขาก็คิดว่าได้ไอ้เล่นี่ก็คิดว่าได้เก้าร้อยไม่ได้เงิน
สี่ร้อย
ไม่ได้เงินร้อยเลย
เปลี่ยนกันอยู่ไง เมื่อกี้เมื่อกี้เราตะโป้งเดินสวนไงทีนี้เปลี่ยนกันไปเดินสวน
ใหญ่ว่าสิถือ
พุละโตตัวนั้นจะมาสามก็ห้าหกสี่สามก็ได้เล่นต่อ
มามาโอ้โหมากลางหาหก
เจ้าแท่งผิดกว่าก็สิกินเอง
แมนน่าจะเจ้าว่าอยากตำ
เจ้าจักโมงละ
เจ้าเวลาบ่นอนเลยเนาะเจ้านี่
คนเสียอยู่บ่
หลังจังได๋ขาดีมันมาสั่นลงก็เต็มแฟน
หาโมงหาโมง
คนเสียอยู่บ่ได้
ไปอยู่บุญจอยไปเขาเดียวไป
หาสี่บ่
วางวางวาง
แม่ติ๋วแล้ว
มาแกแกมาหน้าเสือนี่แกมาส่งมาทางหน้านี่เพราะว่าเผื่อคนอื่นมี
มีเหตุผล
สมัยแกไปหกร้อย
มีไปหกร้อยรวมอีกหกร้อย
ต่ำต่ำ
ตำ
หกสี่หกสี่เด้อหวะ
อันนี้ผ่าใช่ปะ
เที่ยวละเที่ยวกล้องไปทางปุ่นบ่บ่ได้ติ
อยากตำมาหกร้อยมาใส่หาปีแล้วก็ลงทุนเองหาต
จะมือมันเที่ยงมาเขาว่างให้พี่บ่ได้
สี่อยากอยาก
วางเบื้องหน้าเจ้าเมื่อนโลด
ว่างคุณก็ได้
จะเคี่ยงมึงได้หรอเนาะยับให้เอา
ล้างคุณก็ได้
เออนี่เอาเนี่ย
มันบ่ถนัด
เรียนนั่งเลย
เดี๋ยวปุ๋ยอย่าเพิ่ง
กักแปดสิบต้นยี่สิบ
โอเคได้กัน
เขากักแปดสิบต้นยี่สิบด้วยนี่
เอาสีมาต้นตำเกียวแล้ว
ยังไม่เคยเห็นสี
อ่ะเปิดนะคะ นานแล้วลืมไฮโล นี่ไงวันนี้ขอถู
นี่ไง นี่ไงนี่ไงอันนี้ขอคืนก่อนนะ
เพราะนี่ตัวนี้
อันนี้ใคร
อย่างแน่
ำของผมของผมของผม
มาขึ้นหกร้อย
โอ้โหเต็มตามอีกแล้ว
ผมเปิดไปหกร้อยเลย
บ่ยังบ่ยัง
ปุ๋ยปุ๋ยเอา
เจ็ดร้อยเนาะ
เปิดหกร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้จ่ายไปนี่
งองอสามอยู่ไหน
เจ็ด
หยิบไว้หมดเลย
เต็งต่ำเต็งต่ำเนี่ยสองร้อย
ที่เหลือเป็นของผมพัน
เฮ้ย
พันสี่พันสี่ของผมพันสี่
ผมไม่พูดแล้วไวนะ
นี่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 
นี่พละหกคนนี่ไผได้หกอยู่นี่เด้อเดี๋ยว
เอององอ
ไม่ต้องการ
เอาอยู่เนี่ยเอาเนี่ยเต็งต่ำครบบ่
เดี๋ยวสามงอน
ขาด โอ้ก็ว่า
หกร้อยอยู่นี่พละหกอยู่นี่พละหกพละหก
พันสี่ก็
ก็ทอน
พันสี่พัน
ไม่เป็นไร
พันสี่
ไล่ก่อน
พันสี่พันสี่หกนี่ใครได้อีก
นี่อยู่นี่หกร้อย
สมันแกได้พันสี่ป่ะ
ผมได้สองพัน
นี่นี่ทอนมาสี่
เอามาสองพันก็จบแล้ว
อ้าวไปไปไป
พี่ได้แค่นั้นแหละ
ได้เสียงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่เบิ้ง
ค่อยพอไปนี่เขาก็ทุนไปหายเด้
ได้สิบเอ็ดตัวละร้อย
ตัวละร้อยได้สิบเอ็ด
เมื่อก็เป็นแล้วยังไงเงี้ย
เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่ได้สิบเอ็ดพี่งอได้แค่นี้ค่ะสิบเอ็ดโอ้ยเนี่ยได้ซ้ำกัน
เที่ยวหนาบ่งอดอก
ยืดเอาโลด
เที่ยวหนาบ่งอดอก
ได้ซ้ำนู้นเนี่ยเหรอพี่
งอแล้วมันคิดบ่เป็น
งอ
เจ๊จะยับทั้งคนอีกเนี่ยจังหน่อยแต่จะเบียดจะมือไหล
เอามา
หนูหันหน้ามาหาแม่
เที่ยวหนาบ่งอ
เออ
เดี๋ยว
อันนางมาหาเอออันนาง
เอาโทรศัพท์แกเอาโทรศัพท์แกมาเปิดเครื่องนี้เลย
เราเท่งดากโลด
ไม่ถ้ามันถ้ามันไม่งอคิดเป็น
นั่นแหละเอาโทรศัพท์มาเปิดเครื่องคิดเลขไว้
ได้สี่ได้สี่กับสามเป็นเจ็ดเจ็ดกับ
เออนั่นแหละเครื่องคิดเลขเอามากดไปจะได้ไม่ปวดหัวแกจะได้ไม่เสียประสาทกดปุ๊บไวมันจะได้ไม่ต้องคิดหนัก
เหรอ
อืมมันจะได้ไม่ต้องคิดคิดนานปวดหัวเด้
มามามา
ไหลลงเดี๋ยวจักบาท
เอาเบิร์ดเลย
โอ้ย
เอาสองร้อยเออโอ้ลูกหาบ่เอา
ไปที่จะสองแล้ว
ลูกหาบ่เอา
งอเอียว
ที่นาทีบ่อยู่
เงินบ่เสียจักเสียเลยผมบ่ได้เงินจักบาทเลยไปเนี่ย
พวกกระเทยไม่ค่อยอยู่มันไม่เสีย
หาตามมาใครเอาไปใส่หาตามให้เลย
เดี๋ยวถ้าถ้าชุดนั้นมาพี่ตั้งให้เลยรับประกัน
นี่เพิ่นเล่นดีอยู่
ถ้าชุดนั้นมารับประกันให้เลยตั้งเลย
อืมเพิ่นเล่นดีอยู่มันบ่เสีย
หายทุกรอบอ่ะ
สี่ร้อย
ไอ้ตัวเก็บยังไม่ครบเลยหายอีกแล้วหายเพิ่ม
มีไผแรกบ่มีไผมีไผมีไผมีแรก
อุ้มไงจอยจอยออกนี่แหละแล้วก็
จะแรกทำอะไร
จอยออกแล้วก็อุ้มจอยออกแล้วก็อุ้ม แล้วก็ลืม
เต็งไว้สอง
หามาสี่ร้อยแค่นั้นแหละ
เห็นเห็นอยู่ก็ไม่ปล่อย
เงินเหลือน้ำไม่พอดนะเงินเหลือผู้ใดอ่ะเงินผู้ใดเหลือ
เอานี่ดีกว่า
เขาบ่วางเด้เนาะเขาบ่ได้นั่นแหละเนาะบ่ได้มันบ่ได้หายเด้มันน้ำข่อย
อะไรนะห้าสามนะอยากไม่ทันแล้วอยากสามสามต่ำให้
หาสี่เอียว
ห้าสี่เอียว
เฮ้ยไอ้ห้าสามเนี่ย
ไหลลงเราได้นะหกร้อยไหลลง
หกต่ำเสียหกร้อย
ไหลจากต่ำสาม
อ๋อนึกว่าอะไรหก
เดี๋ยวผมเก็บให้สองร้อย
อันนี้เอียวบ่
อ่า
งองอเอียว จะได้ห้าร้อย
สาม
เออเสียนี่ครับผม
ผมเอาไปหา
สองร้อยน้ำผมเลยไม่ต้องไปรับ
งออยู่นะงออยู่บอกคนนะ
แล้วเหรอ
ห้าเอองอเอียวห้ากับหกได้สิบเอ็ด
กักหาตั้มสองร้อยไปเอาไปใส่มัน
เอาเลย
ลงต่ำอยู่ที่ต่ำเก็บเอาเลย
กระจายกันได้
หกร้อย
ใจไปดิ
สองร้อยน้ำไข่เด้อ
สิเลยห้าต่ำอยู่ที่ต่ำผมผมโยนลงต่
ท่านนี่ก็หา
ถ้างั้นผมได้สี่ร้อยเลยนะ
ำเออ
ผมได้สี่ร้อยเลยนะ
ใช่
ขึ้นหาสามเอา
ตัวนี้น้ำไข่ไข่กระจายไข่ไข่ได้
ครบยัง
สองร้อยน้ำไข่ตั้งหาก
แค่สี่ร้อย
ตั้งหากบ่โอเค
แปด
ครบนะคะได้สิบเอ็ด
สี่ร้อย
แมน
ไหลลงได้หก
แต่บ่ได้บ่ได้ว่าเราถือว่าอันมาให้แล้ว
หกของไผหกร้อย
เอาแบ่งเศร้ามานี่แบ่งร้อยเนี่ย
เอาในท้อนมาซีนี่
ประมาณแค่ได้ไหม
ไม่ได้หลายห้าต่ำครับ
ครับ
มันห้าต่ำไม่ใช่เหรอ
สอง
ห้าสี่ไม่ใช่เหรอ
เอาทอนมา
สอง
ทอนมาแปดร้อย
มีพี่โทห้าวะ
ทอนมาแปด
คือทอดไหลเถอะวะโอ้ยเว้ยมันสิเงินในมือบ่อยากเอาไปใส่ทอดน้ำสิลง
ได้แค่ป่ะเอา
ลงไม่แม่อะไรปั๊บ
เขย่าหรือยังแม่
ขับมาหก
เกินบ่ กักพันหนึ่งเลย
โอนจากตะคิวมาสามพัน
ครบไหม
ขับรถขับรถผ่านมองมา
สัตว์จะป่วยจะแตก
เห็นเราขอให้จัดรถเนี่ยรถมันเยอะอะ
รถมันเต็มอยู่
อืมเป็นรถใหญ่หลายเนาะ
เออ
แต่พอกายแต่แต่รถใหญ่หลายยัง
ไม่ต้อง
เออรถใหญ่พูดถึง
ก่อนเอาไปแปะคุณเลยบ่
แต่ว่าแต่ว่าถ้าคนเล่นขี่กลับมามันเห็นรูมันรูเลยว่ามันรถจอด
ถ้าคนบ่เห็นนี่มันเป็น
เพราะรถกระบะไปจอดพุ่นเลยบ่
เพราะว่าสี
จอดไฟพุ่น
เขาแม่นมันบ่เป็นหยังดอกแต่คันคันเขาออกล่าเขาเห็นอันตราย
เขาดังหลาย
คนก็ว่าความจริงคันหาเขาออกหางานเขา
ไปงอเอียวต้องต้องหมูบ่
ปุ๋ย
บ่ตอนนี้บ่ได้ลง
หนึ่งหนึ่ง
คือจะสี่หกหรือสี่สาม
รถเก๋งมันจะสามารถคอยว่าต้องเอาคนเดียวบ่
สามสี่ห้า
แต่รถคนเดียวกันมันแหละแต่ว่าทุกมือมันรู้
กั้นใจดูดนมเหี่ยวยักษ์สี่ต่ำสี่เดียว
งอเอียวปุ๋ยงอเอียวเห็นไหมลองขายหก
ชอบสามเฉยๆนะตอนนี้
ผมก็จอดสาม
สี่ร้อยเอาไหม
ยักษ์มาสองใบเด้
งอสาม
ชอบสามเฉยๆอะ
ใครเอางอเหี่ยวปุ๋ยไป
ตั้งเจ้าเนาะ
เอาซี่เขาเยี่ยวเด้อ
ทำให้เจ้าเล่นตั้งแต่
คอยคอยย่อเยี่ยวมาเนี่ย
ไหลลงสี่
สามที่ห่าง
กดหาสามเลย
ชอบสาม
ไปก็
ก็มักหาออกตัว
ชอบสามต่ำเฉยๆเอาเอาเอา
กดหาสามนะมักสามกับหา
อย่าเพิ่งที่จ้ะคนยังไม่ได้กักเลยกักไปพันสองเด้อกักสามต่ำพันสอง
สี่เหี่ยวเหี่ยว
บ่เจ้าตะบุญ
นี่ไงเหี่ยวเหี่ยวสอง
โอ้โห สามต่ำพันสอง
ต้องห่อยุ่มข่อยเด้อ
คุยไรไม่ไรลงหมด
กล้า
ตอนนั้นยังได้
ห้าร้อย
ได้อยู่สี่ร้อย
มันมีอยู่แค่นี้ก็ไม่กล้า
ห้าร้อยเนี่ยต้องห่อเจ้าอย่าไปคิดของเขาเพิ่มเด้อให้จ่ายให้เด้อ
เอาตรงนี้ก็ได้
ต้องห่อ
แปดร้อย
เดี๋ยวอันนี้ได้ยืดอีกอันนึง
โอ้โห
เอาไหนก็มีค่าเท่ากันแหละขอให้ครบแปด
เห็นไหม
ร้อย
เอามันทำไมไปถึงสอง
ไม่รู้
ชอบสามตัวเดียวข้อรอเลย
ก็ถามคนเขย่าดิ ถามเจ๊ดูดิทำไมไปถึงสอง
แม่เขาก็ไม่รู้หรอก
เออ
มัก
ต้อง
สามตัวเดียวคอรอเลยอ่ะ
ถามเจ๊
สองเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวสองสองเอี่ยวเนาะเมื่อกี้เนาะ
สี่ร้อย
ผมไม่ได้ดูข้อมือเจ๊
แรกก่อนแรก
เจ๊
หน้าตานี่ว่าตังหน้าตานี่จะว่าตังหาสามเราได้หลายแล้ว
แมน
จะต้องลม
ผมนี่
ไฟลม
ไอ้เดี๋ยวหาร้อย
ผมต้องตั้งผมกักสามต่ำไปพันสอง
ไปเยอะ
มันไปตั้งหาสามคน
อันนี้คือ
มาขึ้นมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลย
สามพันสอง
เอา
อันนี้ตัวยืดได้ใบหนึ่ง
เอาไปครบอยู่ดีครบอยู่ดีกันไรกับครบ
มีทั้งสองร้อยตัวนี้
อืมอืมแม่น
เลิกตีสองเสีย.